สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม One Punch Man แต่สังเกตก็ไม่ต้องงงนะครับว่าทำไมคลิปผมถึงไม่ได้ลงไป2วันเพราะว่า ผมจะเอาวันที่ 13 กับ 14 มารวมกันก็คือไม่ต้องสงสัยนะครับว่าทำไมกลายเป็นวันที่ 13 กับ 14 เพราะว่า มัน งงนะครับไอไฟล์ที่มันเป็นวันก่อนๆนะล่าสุดนี้เป็นวันที่ 11 หรือ 12 นี่แหละ แต่อยู่ดีๆก็ข้ามกลายมาเป็นวันที่ 13 ก็ไม่ต้องงงนะครับก็มันก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากมายหรอกก็คือแบบเหมือนเดิมเลยก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงจริงๆอ่ะ และอย่างหนึ่งถ้าเกิดผมเอาไอ้วันที่ 13 กับ 14 มารวมกันมันก็จะทำให้คลิปมันดูมีอะไรมากขึ้นไม่ใช่พยายามจะ รับเจ้า quest ประจำวันทุกวันแล้วก็ ฟาร์มอะไรแบบเนี้ยจบ และตอนนี้ก็คือผม ก็ไม่ต้องงงนะครับว่าทำไมมันขอบๆดำๆอยู่แบบนั้นผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันนานๆทีก็จะบั๊ก ซึ่งผมไม่รู้วิธีในการแก้มันด้วยก็คือปล่อยแม่งไปเงี้ยดูดิ ดูไอ้ซูเปอร์กีเราดิ การตีบอสก็เป็นนะมันทำไมไม่รู้โคตรเกลียดเลยบั๊กแบบเนี้ย และตอนนี้เราก็สามารถเจ้าโจมตีเจ้าโกริบาได้ด้วยก็ เหมือนเดิมครับเหมือนวันที่ 11 เลยครับ แต่ผมคิดว่าผมจะรอเจ้ากระบองเหล็กมาดีกว่านะผมว่าจะเอาเจ้ากระบองเหล็กมาแทนอะไรนะ ราชาใต้ดินเพราะว่าราชาใต้ดินมันไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรเจ้ากระบองเหล็กมันมีประโยชน์ตรงที่มันถึกแล้วก็ไล่โจมตีพอไล่โจมตีเสร็จปุ๊บเด้งเลือดด้วยก็ถือว่าโกงในระดับหนึ่งดีกว่าเจ้าอะไรนะราชาใต้ดินอยู่นิดหน่อย แต่อันนี้คือในความคิดผมนะก็ไม่ต้องสนใจก็ได้ แล้วก็เหมือนเดิมเลยครับปกติคนอื่นเขาจะไปตีไอ้ลูกกระจอกก่อนที่จะเป็นตีบอสแต่ผม เลือกที่จะมาตีบอสก่อนค่อยไปตีลูกกระจอกเพราะว่าอยากห้าวอยากไปตบมันก่อน เนื่องจากผมไม่ได้ค่อยสนใจเจ้า damage ตีบอสมากเท่าไหร่เพราะว่า ถ้าเกิดเราโจมตีลูกกระจอกมันไปแล้ว damage ก็จะเพิ่มมาแค่ 0.5% เอง ไอ้ 0.5% นี่มันก็ไม่ได้เพิ่ม10ล้าน100ล้านอะไรแบบนี้ทำให้เรา ได้ของในชิ้นต่อไปก็คือที่มันเป็นหีบสำหรับขั้นอะไรแบบเนี้ย ก็ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าทำไมผมพูดงงเงียอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนนี้มันจะ เที่ยงคืนแล้วนะครับก็ไม่ต้องสงสัย เพราะว่ามันจะไม่ได้ลงคลิปนานเกินไปผมเลยต้องทำการ อัด ไม่ใช่อัดสี่ภาคภาคตอนนี้เลย เนื่องจากผมกลับมาจาก เล่นสงกรานต์นะวันนี้เป็นวันที่ 14 แล้วมั้งใช่วันนี้เป็นวันที่ 14 เมษายนแล้วมันก็ ก็ใช่แหละ โอ้โคตรนานเลย วันนี้มันเป็นวันสงกรานต์ผมไปที่ เขาชะกันไหลมั้ง ผมอยู่ที่ปราจีนนะมันก็มีอะไรไหลๆแบบเนี้ยมันก็คือแบบ ให้เราเดินวนเดินไปเดินมา แต่ปกติเขาจะขับรถกระบะกันนะแต่ผมไม่มี พอดีผมไปกับพี่ที่รู้จักพี่ที่รู้จักมันไม่ใช่มันดิพูดผิด พี่เขาไม่มีรถกระบะ พี่เขาเลยต้องเอารถเก๋งไปก็ใช่จบ ก็ถ้าเกิดไม่มีปุ๊บก็ไม่สนุก เหมือนเดิมสนุก ไม่ใช่ไม่สนุกสนุกเหมือนเดิม และอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดใครได้ไปเที่ยวประเทศไหนบ้านนอกอะไรคอกนาอะไรแบบเนี้ยก็อย่าลืมมาบอกกันด้วย อย่าลืมมาขิงกันด้วยเอาง่ายๆก็เผื่อแบบทุกคนได้ไปเที่ยว ประเทศนอกอเมริกาอะไรแบบเนี้ย แล้วก็เหมือนทุกวันครับผมก็จะมาทำการรับเจ้าอะไรไม่ใช่รับดิมันเป็นการท้าสู้ เจ้าเพื่อรับตาเฉพาะอาวุธ ซึ่งเป็นของที่ดีมากเลยซึ่งตอนนี้ผมก็โคตรไม่ขาดแคลนเลยกับตาเฉพาะของพลังปีศาจเพราะว่าในทีมผมมีแค่ตัวเดียวที่ใช้ตาเนี่ยมันคือฟินิกแมนซึ่งตอนนี้ผมจะทำขึ้น3ดาวแล้วแต่ทำไม่ได้ มันขาด ชิ้นส่วนของเจ้าฟินิกแมนอยู่ที่5เศษแต่ตอนนี้ผมมีเจ้าไอ้การ์ดทองสีเหลือง2ใบ ผมเลยขาดอยู่ที่2เศษเอ้ย3ดิ ก็ถ้าเกิดเราทำได้ก็ถือว่าดีเลยแหละมันก็จะเพิ่ม damage มาเยอะนิดนึงและนี่ผมได้มาท้าสู้บอสอะไรก็ไม่รู้แต่ที่รู้ก็คือได้เป็นของที่โคตรเกลือเลยแม้แต่จะ ได้โจมตีแต่ไม่ใช่โจมตีเปอร์เซ็นต์แต่ก็ดีอยู่ ไม่ใช่ไม่เกลือเอ้ยไม่ใช่เกลือดิ เราก็ไม่เกลือมากหรอกแต่ก็อยู่ในระดับปานกลางไม่ได้โหดมากไม่ได้ตึงมากเอ้ยแต่ก็ตึงอยู่ดีมันมีออฟรองที่ตึง มันมีหลายออฟรองมันไม่ใช่มีแค่ออฟรองอันเดียวใช่มันตึงสุดยอดถ้าเกิดใครมีควรใช้มั้งและหลังจากนั้นเจ้าไซตามะมันก็เห็นอะไรร่วงจากท้องฟ้าก็ไม่รู้มันเลยพุ่งเข้าไปต่อยเพื่อที่จะได้รับตัว SSR Tank Top Tiger และหลังจากนั้นผมก็ได้มาฟาร์มเจ้าเศษก็ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าทำไมผมต้องมาฟาร์มก็คือผมต้องการเศษโซนิก ไม่ใช่โซนิกฟินิกแมน ไอตอนนี้คือผมแม่งลืมนะครับก็ไม่ใช่อะไรหรอกที่ปกติแล้วถ้าเกิดเราต้องการเศษอะไรเราก็ต้องมาฟาร์มใช่ไหมแต่นี้แม่งผมแม่งหลอน เพิ่งพูดไปเองว่า อยากได้แต่ไม่ยอมทำ เพื่ออะไรวะ ผมลืมไม่ใช่แค่วันนี้วันเดียวด้วยวันที่14ผมก็เป็น แต่วันที่15อาจจะไม่ลืมก็ได้ใครจะไปรู้ และในวันที่13ก็ไม่มีอะไรมากครับก็มีแค่นี้แหละก็คือผมจะไล่ทำ quest ประจำวันไปเรื่อยๆมันก็ยังไม่มีโหมดอะไรปลดล็อกมาใหม่หรอกถ้าเกิดมีผมจะเอามาให้ ดูนะ พอดีผมก็เป็นคนขี้ลืมนิดหน่อยนะถ้าเกิด ผมไม่แก้หรอกผมก็จะปล่อยแม่งทิ้งไว้เงี้ยผมค่อยมาแก้แบบอย่างเงี้ยเผื่อผมพูดผิดไปปุ๊บว่า ผมไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วถ้าเกิดไม่มีผมก็จะเอามาก็ปล่อยแม่งไปแม้แต่ผมจะพลาดที่เหลือเดี๋ยวผมก็ไปแก้ เพราะว่าผมตัดต่อในมือถือมันทำยากนิดหน่อยมันไม่ใช่คอมตอนนี้ผมกำลังเก็บตังค์ซื้อคอมอยู่นะ ราคารวมจออยู่ที่12,000ก็ถือว่าถูก ถ้าเกิดเราได้มามันก็จะดีขึ้นมาในระดับที่โคตรดีเลยแหละมันก็จะช่วยในเรื่องตัดต่อเราได้เยอะเลยก็เหมือนผมบอกครับก็คือถ้าเกิดมันมีอะไรที่แปลกใหม่ผมก็จะมาแก้ก็คือที่มันมีอะไรแปลกใหม่เนื่องจากเราได้คออัศวินจักรกล SSR บวก ใน ID ผมยังไม่มีเลยไม่มีทั้ง SSR บวกคออัศวินจักรกลกับ เด็กแล้วก็ปูบอมแค่นั้นแหละโอเคแล้วตอนนี้ก็เป็นวันที่14แล้วนะครับเราก็สามารถรับเจ้ากระบองเด็กได้เดียวก็ตึง คือผมอาจจะเอามาแทนก็ได้แต่ไม่รู้อะตอนนี้มันก็ปลดล็อกPVP ระดับไดมอนด์อะไรมาก็ไม่รู้ แต่ที่รู้ๆก็คือ ของดี คือผมอยากจะบอกว่าเราได้ตัวดำฟรีมาอีกหนึ่งใบก็ถือว่าเฟียวงอเลย เราต้องการอยู่พอดีตอนนี้เรากำลังดองเพชรเพื่อรอซื้อตัวดำทีเดียวตู้ หลังจากที่เราได้เช็คอะไรก็ไม่รู้เช็คชื่อรายวันละมั้งมันก็ ตามที่เห็นครับ ผมเช็คมาจนครบวันที่14แล้วเราก็จะได้การ์ดดาวเหมือนกัน สวย และหลังจากนั้นเราก็ปลดล็อกมาท้าสู้บีทิงเนี่ยเราก็ตามที่เห็นครับสภาพย่อยยับ คือบีทิงไม่อยากตึงเลย แต่ผมคิดว่ามันถ้าเกิดเราจะทำจริงๆเราก็ชนะได้แต่ทำยาก วิธีการที่จะทำให้ชนะบีคิงก็คือ ยื้อเจ้าอะไรนะ ยื้อเจ้าโซนิกไว้ให้เยอะแบบมันก็จะเป็นตัวเดียวที่สามารถทำให้เจ้าบีคิงตายได้ในไม่กี่ทีเนื่องจาก damage เป็นอะไรที่โคตรพ่อโคตรแม่แรงเลย คูณกี่ร้อยเปอร์เซ็นต์จาก damage จริงก็ไม่รู้โคตรแรง ตามสภาพครับพ่ายแพ้บอกแล้วก็ แม่งตึงจัดเลยก็คือแบบตึงโคตรตึงด้วย หลังจากมันไล่ ตีปุ๊บแม่งไม่ใช่ดิหลังจากมันตีปุ๊บมันก็จะทำให้เพื่อนไล่ตีซึ่งแม่งไล่ตีทั้งทีมเลยคุยใครจะไปชนะวะยาก และเนื่องจากเลเวลเราอัพก็คือมันจะสามารถปลดล็อกไอเนี่ยได้หนึ่งมั้งน่าจะหนึ่ง ไอเนี่ยที่ผมหมายถึงก็คือช่องเนี่ยที่มันจะทำให้ปลดล็อกก็คือต้องเสียเพชรมาก็ยังไงผมก็ยอมครับเพราะว่ามันคุ้มใช่ แล้วผมก็ได้คิดว่าผมจะเอาตัวอะไรเข้ามาดีแต่ที่รู้ๆก็คือยังไงผมก็เอากระบองเหล็กมาอยู่แล้ว แต่ตัวที่สองเนี่ยผมไม่รู้ว่าจะเอาตัวอะไรระหว่างแทงทอมาเตอร์กับเจ้าราชาใต้ดิน ราชาใต้ดิน คุย ผมก็ได้เลือกเจ้าราชาทะเลลึกมาก็น่าจะตึงสุดแล้วมั้งเพราะว่าที่ผมเลือกมาจะเป็นเพราะว่าคอมันแค่นั้นแหละ คอมันตึงสุดละ ในฝั่งปีศาจนั้นไม่ใช่อะไร และหลังจากที่เราได้เจ้ากระบองเหล็กมาเราก็ต้องมาปั้นตัวมันโดยการอัพดาวก็ที่ผมมาอัพดาวก็ไม่ใช่อะไรเราปั้นเลเวลไปแล้วก็อยู่ที่46มั้ง ใช่46ก็การรับดาวก็ไม่น่าไม่ใช่การรับดาวตาอาวุธเฉพาะมันก็ไม่น่าพอเนื่องจากเรามีน้อย ละมั้งหน้ามันก็อาจจะพอก็ได้ผมก็ไม่รู้ผมลืมไปแล้วก็วันต่อไปเราก็ได้จะได้ถ้าเกิดวันนี้ไม่ได้ แต่ผมคิดว่ามันอาจจะได้ก็ได้เพราะว่าไอ้ตาอาวุธเรายังไม่ได้ฟาร์มเลยวันเนี้ยก็ ได้จริงด้วยก็ไม่มีอะไรมากไป และนี่คือวันที่14และก็ในประลอง arena นะก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็มาให้เขาตบเหมือนเดิมดูดิ เขามีทั้ง มาเลยนะก็คือที่ผมมาตบมันก็ไม่ใช่อะไรนะเนื่องจากผมได้กระบองเหล็กมาใหม่ก็อยากลองใช้ แต่มันก็ กากกว่าโคเคสึอยู่ดี แม่งเอ้ย แต่นี่อาจจะชนะก็ได้เพราะว่าค่าพลังแม่งเยอะ หมายถึงทีมผมนะค่าพลังเยอะกว่ามันโคตรพอโคตรแม่เยอะ ก็ไม่มีอะไรมากหรอกนะวันที่14เนื่องจาก วันนี้มันผมไปเที่ยวมันเลยไม่มีอะไรมาก ผมเลย อัดมาให้ดูแค่ตอนรับ กับตอนอัพแค่นั้นแหละ แล้วก็มา PVP โชว์ความตึงความเท่มันนะ ถ้าเกิดไม่มีใครเชื่อก็ดูนี่นะว่ามันเป็นเวลาอะไรที่ไหนเท่าไหร่อะไรยังไง ก็ตามที่เห็นแล้วครับ มันเป็นเวลาเที่ยงคืน4นาทีแต่จริงๆแล้วมันอยู่ที่5ทุ่ม4นาทีในเวลาจริง ก็บอกแล้วครับ พอดีผมไปเที่ยวกับพี่มามันเลยต้องกลับมาดึกหน่อย พอกลับดึกปุ๊บก็ไม่มีเวลาในการเล่นเกมแล้ว ก็เลยต้องมาเล่นทีหลังตอนนะ5ทุ่มใช่ หลังจากผมเล่นเสร็จคลิปก็ไม่ได้อัพ ผมก็ต้องมานั่งอัดโดยการพูดแบบง่วงๆ ตอนนี้โคตรง่วงเลย ผมจะรีบลงแล้วก็นอน บ๊ายบาย ก่อนบ๊ายบายก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็แค่นี้แหละ ก็คือมีแค่ทำ quest ประจำวันกับ อะไรนะ อัพเจ้ากระบองเหล็กกับรับเจ้ากระบองเหล็กก็ไม่มีอะไรมากวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย